ตอนนั้นน้องไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยแอมเขาติดต่อมาปกติทักแชทมาแล้วก็โทรผ่านแชทเหมือนกับคนอื่นเลย ไม่ค่อยจะพิมพ์ โทรเข้ามาแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีของฝากให้เอาไปฝังหน่อยถึงจ้างกับห้าร้อย
ฟังเสียงการเปิดใจวันนี้หน่อยฮะ
เพื่อนผมออกไปรับถุงดำเข้ามาที่บ้าน เขาบอกว่าให้นำไปฝังให้ที แล้วเดี๋ยวพี่มาเอา แต่เขาไม่ได้บอกว่ามาเอาวันไหน
เขาบอกให้เอาไปฝัง
ใช่ครับ จ้างห้าร้อย
จ้างเอา
ใช่ครับ แต่พวกผมไม่ได้เอาไปฝังเอาวางไว้ในห้องครับหลังจากนั้นก็นั่งดูข่าวแล้วก็เจอเลยโทรไปถามเขาว่าในในข่าวใช่ข่าวหรือเปล่า อ่าเขาก็บอกว่าใช่นั่นแหละพี่เอง แล้วก็วันถัดมา เขาก็โทรมาบอกว่าให้ เอาถุงอะตอนแรกเขาคิดว่าผมเอาไปฝังกันแล้ว เขาบอกให้ไปขุดขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้เขาทีที่นครปฐมเขาจ้างหนึ่งหมื่น แต่ไม่ได้เอาไปให้ เพราะว่า ดูข่าวแล้วสงสัยก็เลยเปิดดูก่อน มีพวก บัตรเครดิตใบขับขี่แล้วก็เอกสารการตายอาผมครับ แล้วก็มีขวด ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นขวดยาอะไร แต่อยู่ในกล่อง กล่องที่ส่งพัสดุอะครับตำรวจบอกอีกทีว่าเป็นยาไซยาไนด์ไม่แน่ใจว่าเขาพูดเล่นหรือว่าอะไรหรือเปล่า เคยฆ่ามาแล้วสามสิบศพอะไรเงี้ย